ผู้ที่นำไปใช้ไปบูชาก็จะเกิดเป็นมหาอำนาจ
จริงๆแล้ว การที่เราไม่เห็นหรือไม่เจอ ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริงครับ
ช่วงแรกดีแต่ช่วงหลังเนี่ยมันจะเริ่มพลิกเลยจากหน้ามือเนี่ยจะเป็นหลังมือ ก่อนที่เราจะลงน้ำเนี่ยที่ไปที่เอาวัตถุอาถรรพ์ในน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะต้องมีการบอกกล่าวแม่พระธรณีแม่พระคงคาหรือเจ้าที่เจ้าทางเจ้าห้วยเจ้าหนองที่อยู่สถานที่แห่งนี้ เราเจอแล้วเนี่ยเราก็มา แกะเป็นรูปจระเข้เนี่ยแล้วแต่ลักษณะของศิลปะของแต่ละคนที่จะทำได้พอ เราทำออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะตั้งพิธีกันตรง
ในน้ำเลย
ในน้ำตรงนั้นใช่ฮะแล้วก็มีการจานอักขระเลขยันต์เป็นการลงตามสูตรของครูโบราณ มาลงเสร็จปุ๊บเราก็มาเรียกสูตรเรียกนามมีปลุกด้วยพระคาถาในการปลุกในการเสกแล้วก็อธิษฐานจิตให้เกิดเป็นพญากุมภีขึ้นมาครูบาอาจารย์ก็ใช้อุปเทศตรงนี้เข้ามาหนึ่งด้วยตบะเดชะ อำนาจเป็นที่เกรงขามเป็นที่ ปกป้องคุ้มครองของเหล่าบรรดาบริวารได้ก็จะใช้อุปเทศตรงนี้มาสร้างเป็นพญากุมภีร์เพื่อเอาอุปเทศตรงนี้มาพอลงแล้วผู้ที่นำไปใช้ไปบูชาก็จะเกิดเป็นมหาอำนาจมีบริวารมากคุมพลคนบริวารได้เป็นมหาเสน่ห์มหานิยมหรือในทางอีกทางหนึ่งก็คือเชื่อกันว่าจระเข้เนี่ยเฝ้าทรัพย์สมบัติอยู่ใต้น้ำก็แสดงว่าไอ้จระเข้เนี่ย มันก็จะเฝ้าสมบัติมีทั้งบริวารมีทั้งเงินทองอะไรเงี้ยก็เอาอุปเทศตรงนี้มาสร้างเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลให้คนนำไปใช้พกติดตัวหรือไปเสริมบารมีหรือเสริมในเรื่องเหล่านั้นจะถามว่าเวลาพอของพวกนี้มันเข้าไปแล้วเนี่ยช่วงแรกดีแต่ช่วงหลังเนี่ยมันจะเริ่มพลิกเลยจากหน้ามือเนี่ยจะเป็นหลังมือ
ของอาถรรพ์ที่เราทำในทุกๆ EP เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับของอาถรรพ์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะที่เป็นของดำอย่างเดียวมันยังมีทั้งขาวและดำปะปนกันไป
ค่ะ
โดยเอาคำว่าอาถรรพ์ตรงนี้บางคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นแค่ของดำหรือของที่ไม่ดีแต่จริงๆแล้วอาถรรพ์ตรงนี้มันมีทั้งดีและไม่ดีหรือเรียกว่าเป็นทั้งสายขาวและสายดำเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละ
อืม
EP เนี่ยเราก็จะมีการทำหรือว่าการใช้ของอาถรรพ์แต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันออกไปอาจจะมีดำบ้างขาวบ้างตามแต่โอกาสที่เราจะนำมาใช้แล้วก็มาทำให้ดูเป็น วิทยาทาน
เพราะฉะนั้นเราก็ย้ำกันเหมือนเดิมว่าปลุกเสกของเราในทุกๆ EP เราทำเพื่อเป็นความรู้และวิทยาทานให้คนได้รู้เท่าทัน แล้วก็ที่สำคัญคุณตั๊กคนบางคนสมัยเนี้ยไม่เชื่อแล้วว่าเรื่องพวกนี้ยังมีอยู่จริง
จริงๆแล้ว การที่เราไม่เห็น หรือไม่เจอ ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริงครับมันอาจจะมีอยู่จริงก็ได้ แต่คุณอาจยังไม่เจอด้วยตัวคุณเองเท่านั้นเองครับ
และที่สำคัญอย่าประมาทในการใช้ชีวิตเนาะ
ใช่ครับ ทำอะไรก็มีสติให้มากๆใช้ปัญญาใช้เหตุผลในการทำทุกๆสิ่งครับแล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ในทุกๆปัญหา